นะ เหลือพ่อนาคอีก2 องค์นะเนาะยังไม่เข้าวัดนะ ถ้าใครไม่เคยนั่งสมาธิเลยนะ อย่างแรกเลยคือ หาท่านั่งที่เหมาะกับตัวเองก่อน นะ บางคนนั่งเรียบๆพอดี นะบางคนต้องมีเบาะรองก้นให้สูงกว่านิดนึงถึงจะพอดีอะไรเงี้ย หาความพอดีของตัวเองให้เจอ นะ นี่ถ้าเราหาความพอดีได้เจอแล้วเนี่ยก็จะทำให้ นะนั่งได้สบายขึ้นกว่าเดิมนะ นาคใช่ไหมสองคนนั่นนะมานี่ มานั่งที่เขาปูไว้ให้เนี่ย นั่งที่เขาปูไว้ให้เนี่ย นะวันนี้เหมือนปฐมนิเทศหน่อยนะ เพราะว่า บางคนก็เพิ่งเข้ามาวัดวันแรก บางคนก็มาอยู่หลายวันแล้วนะ บางคนก็เคยมาบวชแล้วรอบหนึ่ง นะ ส่วนมากไม่เคยมาเลย นะ นี่เวลาเรามาอยู่วัดเนี่ยก็จะมี กฎระเบียบของวัดมันเหมือนอยู่ที่อื่นนั่นแหละ บางคนเป็นทหารเนี่ยบางคนเป็นตำรวจ นะบางคนทำงาน เอกชนใช่ไหม บางคนอยู่บ้านก็ยังมีระเบียบกฎระเบียบของบ้านเลยจริงไหม ถ้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ย นะ อยู่วัดก็เหมือนกัน นะ มันเราตื่นกันตั้งแต่ประมาณ ตี 3:30 นะเสียงระฆังจะดัง นะ บริเวณที่อยู่ของพระเนี่ยนะ ก็สัก ตี 3:45 ก็จะมีเสียงระฆังดังอีกรอบหนึ่งทางฝั่งของฆราวาสทางนี้นะ ตี 4ก็มาพร้อมกันที่นี่นะ อย่างช้าสุดไม่ควรเกิน15นาที นะ นั้นแปลว่าอาจจะมีเหตุฉุกเฉินเช่น ปวดท้องท้องเสียอะไรก็แล้วแต่ นะไม่ควรเกินนั่น นะ เพราะว่า ตอนเช้าไม่เท่าไหร่ตอนเย็นเราก็เห็นว่าโยมก็มานั่งสมาธิรอกันแล้วนะญาติโยม บางคนกลับมาจากทำงานก็ขับรถเลยมาวัดมานั่งสมาธิกันก่อนมาสวดมนต์ด้วยมาอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อย่าลืมว่า เราไม่ใช่เฉพาะพวกเราที่มานั่งสวดกันอยู่เฉยๆในศาลานะ มีโยมสวดพร้อมเรา หลายจังหวัด หลายประเทศด้วยนะฮะ ทางออนไลน์นะในวัดวังหินเป็นอย่างนั้น วัดวังหินหยุดทำวัดสวดมนต์ไม่ได้ ต่อให้เหลือองค์เดียวก็ต้องสวดเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามีโยมรอสวดด้วยอยู่ นะ ในสิ่งหนึ่งที่ จะต้องทำก็คือ นะเมื่อ นะ เราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะสิ่งที่ควรทำก็คือความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนะความสามัคคีนะ ถึงเวลาลุกขึ้นมากวาดวัด นะลุกขึ้นมาทำวัดสวดมนต์ อะไรเงี้ยนะ สวดมนต์เสร็จก็ไปบิณฑบาตตอนเช้า นะตอนนี้พวกเราเยอะอย่างนี้ก็คงจะต้องแบ่งครึ่งแล้วนะคงไม่ไปบินกันทุกวันนะเพราะว่ามันเยอะเกินไป ชาวบ้านใส่กันไม่ไหวหรอกนะ ก็อาจจะแบ่งครึ่งนึงอยู่กวาดวัด อีกครึ่งนึงไปบิณฑบาตนะ ก็ยังมีพระพี่เลี้ยงคอยดูแล นะซึ่งแน่นอนว่าช่วง 2-3 วันนี้เราจะต้องฝึกห่มจีวรแล้ว ให้มันคล่องๆเป็นเรื่องปกติของพระใหม่นะบางที เดินบิณฑบาตอยู่จีวรหลุดอย่างเงี้ยนะ จีวรลากกับพื้นเงี้ยก็ต้องหยุดขบวนก่อน ห่มผ้าให้เรียบร้อยก่อนค่อยเดินต่อ ที่ฝาบาทร่วงอย่างเงี้ยนะอันนี้เรื่องปกติมากนะ สมัยก่อนนี้ชาวบ้านเขาจะถือมากนะ ฝาบาทร่วงหน้าบ้านใครนี่ก็ถือว่าซวยนะ ใครทำฝาบาทร่วงจะต้องไปสวดอิติปิโส108จบ <laughs> สมัยก่อนความเชื่อของชาวบ้านก็เป็นอย่างนั้นบางที่นะ เดี๋ยวนี้ถึงร่วงก็ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่เมื่อก่อนนี้เป็นบาทเหล็ก ฝาบาทก็เป็นเหล็กเหมือนกันพอร่วงแล้วมันดังไงโคงเข่งโคงเข่งบางทีกลิ้งเป็น10 เมตรเนี่ยนะเป็นอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้มีสลกบาทหุ้มอยู่ร่วงก็ ไม่เขินมากเท่าไหร่นะเพราะมันไม่ค่อยดัง นะเป็นอย่างนั้น นะ ก็ระมัดระวังนะ และที่สำคัญที่เราเน้นกันก็คือเรื่องของการเจริญสติ นะ อย่างพวกเรามานั่งสมาธิเนี่ย นั่งแล้วไม่สงบหรอกใครก็ไม่สงบทั้งนั้นแหละ นะเพราะว่าถ้าเราไม่เคยฝึกมาก่อนนะถ้าเราเคยฝึกมาก่อนก็ เข้าที่เข้าทางได้เร็วไม่เคยฝึกมาก่อนก็จะฟุ้งซ่าน ไม่ฟุ้งก็ง่วงไม่ง่วงก็ปวด ในเรื่องปกติใครเขาก็เป็น ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่การที่เรามาปฏิบัติร่วมกันอย่างเงี้ยมันทำให้เรา ต้องอดทนนะ ถ้าเรานั่งอยู่คนเดียวที่บ้านนะถ้าไม่สงบก็5 นาทีก็เลิกแล้วจริงไหม นะ หลายคนก็ชอบอ้างอย่างนั้นนะ โยมนั่งไม่ได้เลยก็เลยไม่นั่ง ทำไมถึงนั่งไม่ได้ก็มันไม่สงบอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะ มันไม่เคยมีมนุษย์หน้าไหน นะมานั่งครั้งแรกแล้วสงบไม่มีนะเหมือนตำน้ำพริก กูตำอยู่3 ป้งเลิกแล้วแล้วก็บ่นว่าทำไมน้ำพริกมันไม่ละเอียด <laughs> ทำไมพริกมันไม่แหลกเหมือนกันก็ต้องตำบ่อยๆตำทีๆนะเหมือนกันเวลาเราภาวนานี่ก็เหมือนกัน นะ เวลาเรามาเจริญสติก็ฝึกบ่อยๆ ฝึกรู้สึกตัวไปตลอดทั้งวันกวาดวัดก็ให้รู้สึกตัว เดินอยู่ก็ให้รู้สึกตัวฉันอยู่นะขบเคี้ยวอะไรก็แล้วแต่ จะเคี้ยวจะกลืนให้รู้สึกตัวอยู่ นี่ทางกายนะ ทางใจก็เหมือนกันนะเวลามันโกรธเวลามันหงุดหงิดนะแน่นอนนะมาอยู่ร่วมกันเยอะๆอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ต้องเจอภาวะพวกนี้นะ บางทีมันรำคาญเพื่อน บางคนพูดมากบางคนพูดน้อยอะไรเงี้ยนะกิริยาการแตกต่างกันไป นะร้อยพ่อพันแม่มาอยู่รวมกันนะถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่งในเรื่องธรรมดาก็ให้ดูอาการของจิตตัวเอง นะใจเราเป็นยังไงอ่ะ หงุดหงิดรำคาญเบื่อ นะ อันอยู่ที่ตัวเราละบางคนมาบวชสนุก นะไอ้ที่ไม่เคยทำก็ได้ทำโดยเฉพาะลูกคุณหนูทั้งหลาย ไม่เคยตัดหญ้าก็ได้ตัดหญ้านะ ไม่เคยกวาดวัดก็ได้กวาดวัดอะไรเงี้ย บางคนสนุกบางคนกลับสนุกเพราะอยู่บ้านไม่เคยทำ นะบางคนอยู่ โดยเฉพาะถ้าคนขี้เกียจหน่อยก็ไม่สนุกละ ต้องไม่จุกจิกจู้จี้กิจกรรมอะไรเยอะแยะไปหมด นะโดยเฉพาะช่วงที่เราบวชเนี่ยจะมีคอร์สกรรมฐาน อยู่หลายคอร์สนะ โยมที่มาเขาก็จะคาดหวังกับเราแล้วพระมา อยู่วัดปฏิบัติอย่างนี้ต้องเคร่งครัดต้องเรียบร้อยอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะคาดหวังอย่างนั้น เราสังเกตไหมที่นี่เราไม่ได้เน้นว่าจะต้องรับเยอะจะต้องมาเป็นร้อยๆมาบวชเป็นร้อยองค์50 องค์อะไรเหมือนที่อื่น เรารับแค่นี้แหละแล้วเราก็พยายามที่จะทำแค่นี้แหละให้มันดีที่สุดนะเท่าที่เราจะทำได้นะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะดีได้ทุกคนนะ โดยส่วนมากก็คือถ้านิสัยเป็นยังไงนะก่อนบวชนะนิสัยขี้เกียจ นิสัยเหลาะแหละไม่ได้เรื่องได้ราวมาตั้งแต่ก่อนบวชพอมาบวชก็เหมือนเดิม บางคนเป็นอย่างนั้นพยายามหลบๆเลี่ยงๆไปตามเรื่องนะ พอให้ตัวเองรอดตัวไปวันหนึ่งนะ ทำอะไรก็เหยาะๆแยะๆจะกวาดวัดก็ทำท่าหยิบไม้กวาดกวาดก็แก๊ก ไปเห็นคนอื่นก็ออกมากวาดกูหลบละอย่างนี้ก็มี นะอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราละนะเรามาเพื่ออะไรก็ถามตัวเองไม่มีบังคับไม่มีใครเขาบังคับให้เรามาบวชนะเราตั้งใจที่จะมาบวชเองเนี่ยนะก็ นะใครทำใครได้พูดง่ายๆนะ นะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจเอา โดยเฉพาะไม่ใช่แค่มาโกนหัวห่มผ้าเหลืองแล้วก็บอกเป็นพระนะ ไอ้นั้นมันแค่รูปลักษณ์ภายนอกยูนิฟอร์มภายนอกนะ ความเป็นพระไม่เป็นพระมันอยู่ที่ใจของเรานี่นะใจเราเป็นยังไง นะพออยู่แล้วมันสงบเย็น นะพออยู่แล้วมันมีสติคอยดูตัวเองมีเวลาที่จะ ใคร่ครวญถึงความผิดชอบชั่วดีทั้งหลายที่เคยผ่านมาอย่างเงี้ยนะแล้วพยายามปรับแก้ตัวเองเนี่ยอันนี้คือภาวะแห่งความเป็นพระ นะ อาจจะยังไม่ใช่พระแท้ 100% ก็ช่างหัวมันเถอะอย่างน้อยเราก็ได้พยายามฝึกฝนตัวเองละ แต่ถ้าไม่เอาอะไรเอาซะเลยนะเลาะแหละเป็นวันหนึ่ง นะไอ้อย่างงี้ก็ไม่ได้เรื่องคือช่วงแรกๆเนี่ยยังไงพระพี่เลี้ยงก็บังคับ นะพาเดินจงกรมพานั่งสมาธิพาทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นต้องเรียนวินัยเรียนธรรมะอะไร นะ แต่พอเลยนั่นไปเนี่ย จะปล่อยให้เราเป็นอิสระแล้วทีนี้ นะมันคนที่ขยันก็ขยันจริงนะบางคนตื่นมาตีสองมาเดินจงกรมนั่งสมาธิ นะที่เคยเห็นมานะ ฝึกตัวเองเอาจริงเอาจังปฏิบัติจริงจัง บางคนก็ไม่ได้เรื่องเลยตั้งแต่เริ่มบวชยัน สึกนะ มาทำวัดก็มาหายหาย เวลามาเรียนเข้าเรียนกับเขาเวลาไปเข้าห้องกรรมฐานเขาก็ไปช้ากว่าเขา ช้าได้ทุกวัน เดี๋ยวก็ป่วยมั่งอะไรมั่งอ้างสารพัด เยอะอันนี้เห็นมาเยอะแล้วนะ ทุกรุ่นก็จะมีอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกแต่ว่า นะถ้าเราคิดว่าเราตั้งใจว่าเรามาบวชเพื่ออะไรแล้วเนี่ยนะก็ทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นแหละ นะ พอช่วงเย็นๆสัก 4 โมงเย็นก็จะมี นะ การสวดมนต์ทำวัดกวาดวัดนะ 4 โมงเย็นเนี่ยก็จะมีกวาดวัด นะเราก็มากวาด นะออกมากวาดวัดนะตรงไหนที่มันไม่สะอาดก็ช่วยกันเห็นขยะตรงไหนช่วยกันเก็บ นะ โดยเฉพาะพวกถุงพลาสติกพวกซองใส่หลอดใส่อะไรก็ดูวันที่เราบวชเนี่ยขยะเต็มวัดเลย นะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงพวกเรานะที่มาเนี่ยกินตรงไหนทิ้งตรงนั้นนะอันนี้นิสัยคน มีคนที่ไหนมีขยะที่นั่นนะ ถ้าเป็นไปได้นะมาอยู่วัดอย่างนี้นะช่วยแยกขยะตั้งแต่อยู่ในบ้านตั้งแต่อยู่ในกุฏิเรา นะขวดพลาสติกหาถุงไว้ใส่ไว้แยกไว้ส่วนหนึ่ง นะกระดาษก็แยกไว้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยนะขวดแก้วก็แยกไว้ส่วนหนึ่งเงี้ยนะ ถุงพลาสติกที่มันเอาไปขายไม่ได้เนี่ยก็แยกไว้ส่วนหนึ่งเพราะทุกอย่างนี้สามารถเอาไปรีไซเคิลได้หมดเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดนะก็เห็นว่ามีห้อง ที่รับบริจาคขยะใหญ่โตอยู่ในวัดวังหินเนี่ยนะ เราทำเป็นเรื่องเป็นราวนะ เราทำไม่ใช่เพราะ มีใครมาสั่งให้ทำเราทำเพราะเห็นว่ามันสมควรจะต้องทำแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันนะแยกขยะตั้งแต่อยู่ในกุฏิอย่าทิ้งขยะรอบกุฏิ นะเห็นขยะตรงไหนช่วยกันเก็บ เวลาโยมมาวัดวังหินเนี่ยจะชื่นชมอยู่เรื่องอย่างแรกเลยก็คือ โอ้สะอาดเนาะวัดนี้ สงบดีเนาะร่มเย็นดีเนาะนี่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดนะ และต่อมาคือพระวัดนี้เรียบร้อยดีอย่างเงี้ยนะ ก็จะเห็นอย่างนั้นเดินบิณฑบาตก็ไม่คุยกัน ไม่ตีเดินตีคู่คุยกันนะบางวัดเป็นอย่างนั้นนะ พอจะขึ้นศาลาขึ้นโบสถ์ เวลาทำบุญวันอาทิตย์ที่นี่ทำบุญวันอาทิตย์นะ จะกราบก็พร้อมกัน จะลุกจะนั่งก็พร้อมเพรียงกันดีเวลาจะขบจะฉันก็มาฉันด้วยกันไม่วุ่นวายอะไรเงี้ย นะอันนี้คือสิ่งที่ นะญาติโยมเขาเห็นแล้วเขาชื่นชมสรรเสริญ นะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า นะแล้วมันเอาดีอะไรไม่ได้เลยกรรมฐานกูก็ไม่ได้เรื่องนั่งสมาธิก็ไม่เคยสงบกับเขา เรียนอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง นะก็ ทำให้มันพร้อมเขาก็พอแล้วนะฮะทำให้มันเรียบร้อยหน่อยพร้อมๆเขา ก็ยังดีนะดีกว่า ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อะไรที่ไม่ดีอย่ามาโชว์แค่นั้นแหละนะโชว์แต่ที่มัน ดูสวยงามดูเรียบร้อยนะให้สมกับที่เราเป็นพระนะ โยมคาดหวังกับพระที่นี่เยอะนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่เหมือนวัดอื่นวัดอื่นนี่ทำตัวเก่งมาเลยเกเรอะไรไงโยมก็ไม่ถือสาแล้วเพราะเป็นลูกหลานชาวบ้านไง นะพ่อแม่เขามาสร้างวัดอยู่แล้วเขาใส่บาตรทุกเช้าอยู่แล้วเนี่ย นะลูกอาจจะติดยามาก่อนมาอยู่ในวัดอาจจะไม่ค่อยได้เรื่องขี้เกียจ ชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจแล้วเพราะนั้นบวชไม่กี่วันนั้นมันก็สึกแล้วจบ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะ เรามาจากไหนกันก็ไม่รู้ไม่มีญาติพี่น้องอยู่นี่สักคนเนี่ยนะ ชาวบ้านสองหมู่บ้านสามหมู่บ้านที่ใส่บาตรกันอยู่เนี่ยนะบ้านวังหินบ้าน แม่ธรณีทองอะไรเนี่ย นะท่าตะเคียนอะไรเนี่ยที่เขาใส่บาตรเราอยู่เนี่ยนะ เขาคาดหวังกับเรานะ ว่าอย่างน้อยก็ทำบุญกับพระวัดนี้จะได้บุญเยอะ นะ เพราะรู้สึกว่าพระอย่างน้อยก็พระก็ มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำสั่งสอนนะ อันนั้นสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องมีก็คือ ความอ่อนน้อม เห็นพระหลายวัดพระอาคันตุกะหลายวัดมานะ จะกราบก็ไม่กราบจะไหว้ก็ไม่ไหว้บางทีบางคนพ่อแม่พามาเลยมาขออยู่วัดวังหินจะเอาลูกมาปฏิบัติ ยกมือไหว้สักครั้งยังไม่ไหว้เลย นะ จะบอกให้ลูกกราบไม่บอกก็ไม่บอกอะไรเงี้ยนี่แปลว่า พ่อแม่ก็ไม่เคยสั่งสอนลูก ครูบาอาจารย์ที่เราไปอยู่ด้วยไปบวชด้วยก็ไม่เคยแนะนำสั่งสอนอะไรเลยเงี้ย พอไปวัดอื่นเนี่ยแข็งกระด้างนะไม่มีใครเขาอยากรับนะ คนที่แข็งกระด้างนี่ นะมันกิริยาการที่มันแสดงออกมันบอกให้รู้ว่าคนคนนี้สอนไม่ได้ นะถ้ายิ่งไปอยู่ในวัดสายกรรมฐานนะวัดสายวัดป่าทั้งหลายเจอลองของหนักกว่านี้บางทีโผล่หน้าไป หลวงปู่ด่าแล้วนะไม่ทันได้พูดอะไรสักคำ ทิฏฐิมานะเยอะนี่นั่นด่าขมงโฉงเฉงลั่นวัดเนี่ยนี่ท่านทดลองนะ เคยมีโยมเล่าให้ฟังไปบวช วัดบ้านธรรมดาเนี่ยห่มจีวรสีเหลืองนะแล้วก็ไป อยู่กับสายหลวงตามหาบัว นะโอ้โหพระที่นั่นดูถูกมาก นะพูดจากันแนะกันแหนนะฮะ ท่านก็กัดฟันกูจะมาปฏิบัติใครจะว่าไงก็ช่าง พออยู่ครบอาทิตย์ท่านเปลี่ยนจีวรใหม่ให้ แล้วทำ มีปฏิสัมพันธ์อย่างดี เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นนะนี่คือท่านลองของ ถ้าอยากจะรู้ว่าถ้ามีคนคอยด่าคอยว่าจะทนอยู่ได้ไหมถ้าทนอยู่ไม่ได้ท่านก็ไม่รับแค่นั้น นั่นเหมือนกัน ที่นี่อาจจะไม่มีใครมาด่าว่าเราอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ด้วยหมู่คณะนี่แหละมันจะบีบให้เราอยู่ไม่ได้แล้วอยู่อย่างอึดอัดนะถ้าเราขี้เกียจ นะถ้าเรา นะทำเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้พูดง่ายๆนะฮะ นะ เราก็จะอยู่ไม่ได้ไปเองนะฮะ หรือหวังลาภสักการะก็จะอยู่ที่นี่ได้ยากนะเพราะมันไม่ได้มีลาภสักการะอะไรนะ เพราะนั้นก็ต้องรักษาใจตัวเองนะให้เป็นปกติ นะให้ได้ นะพยายามอยู่กับตัวเองอยู่กับกายกับใจตัวเอง นะใครที่จะอยู่ยาวๆก็ นะ พยายามฝึกกรรมฐานนะ ถ้ามีกรรมฐานรักษาใจอยู่เนี่ยยังไงเราก็อยู่ยังไม่เป็นหนี้ชาวบ้านพูดง่ายๆ นะที่เขาอุตส่าห์ลุกขึ้นมาตี สี่ตีห้าตาแก่ยายเฒ่า นะที่นี่ หุงข้าวเองทำกับข้าวใส่บาตรเองนี่ ชาวบ้านแถวนี้เขาไม่ไปซื้อกับข้าวตลาดมาใส่บาตรนะไม่ซื้อกับข้าวมาแช่ตู้เย็นไว้ นะแล้วมาใส่บาตรนะไม่มีนะ ชาวบ้านเขาตั้งใจขนาดนั้นจริงๆพระเยอะขนาดไหนเขาก็เลี้ยงดูได้อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นพวกเราเองก็เหมือนกัน ให้คำนึงถึงว่าเราอยู่ยังไงให้เขาได้บุญกับเรามากที่สุด จะอยู่ยังไงให้เป็นพระให้มากที่สุดเนี่ยนะ ไม่ต้องอะไรมากแล้วเอาแค่ว่า เราเคยเห็นพระเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะเวลาพระเป็นข่าวเวลาไปเห็นตามพระเดินอยู่ตามบขส.ตามตลาดแล้วเรารู้สึกรังเกียจทำไมพระไม่เรียบร้อย เวลาเราไปงานศพนะเคยเห็นไหมพระนั่งเล่นโทรศัพท์ เจอบ่อยนะฮะไปเพราะว่าไปเทศบ่อย นะก็จะมีพระมหานาคแถวเนี้ยพระมหานาคในระดับบิ๊กๆทั้งนั้นนะเจ้าอาวาสบางที 3-4 วัดมานั่ง ให้เราก็เทศไปพระมหานาคก็นั่งคุยแข่งเล่นโทรศัพท์เกี่ยกันแก๊กๆอยู่ข้างหลัง นะซึ่ง โยญาติโยมเห็นก็รู้สึก ไม่งดงามไม่สงบ ทำไมพระวุ่นวายชาวบ้านเขายังอุตส่าห์ตั้งใจฟังเทศแต่พระด้วยกันกลับมานั่งคุยแข่งเนี่ยนะ เพราะอะไรที่มันน่ารังเกียจอย่างนั้นเราก็อย่าไปทำแค่นั้นแหละ นะอะไรที่มันไม่เรียบร้อยก็อย่าไปทำแค่นั้นเอง อะไรที่เราเคยรังเกียจพระ ก็อย่าไปทำแค่นั้นเอง นะอะไรที่มันงดงามที่เราเคยชื่นชมโอ้ยพระวัดนี้เรียบร้อยดีพระองค์นี้สงบดีอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอย่างนั้นมันอาจจะไม่สงบข้างในอ่ะ นะ ให้มันสงบข้างนอกก็ยังดีนะกิริยาการภายนอกนะ ทีนี้ถ้าเรามีสติระมัดระวังอยู่นะมันก็ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ นะ ทีนี้การ เรียนการสอนของเราเนี่ยอาจจะ ยาวไปถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะกว่าจะได้พักนะ ก็ดูอีกทีหนึ่งดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง แล้วท้ายๆเดี๋ยว จะประสานไปยัง ป่าไม้ว่าสามารถเข้าไปยังทุ่งแสลงหลวงได้แล้วหรือยังนะถ้าสามารถเข้าไปได้ก็ นะ 3-4 วันสุดท้ายก่อนที่จะครบ15 วันเนี่ยนะฮะ นะก็จะไปเดินป่ากันอันนี้เป็นกิจวัตรที่เราทำเป็นปกติอยู่แล้วพระทุกรุ่นจะต้องไปเดินป่าเหมือนกัน นะยกเว้นว่าถ้าไปแล้ว ต้องเอาศพออกมาแน่ๆเลยต้องเผาห่อกระดูกออกมาอย่างนี้ก็ไม่ให้ไปก็ไม่ว่ากัน แต่เห็นว่าสังขารแย่จริงนะแต่ส่วนมากแล้ว 60-70 ก็ไปกันนะที่เห็นนั่งๆอยู่เนี่ยนะไปกันมาหมดแล้ว แก่ๆนี่แหละนะฮะ นะเพราะฉะนั้นก็ไปเพื่ออะไรก็ลองไปเพื่อที่จะได้ไปเปลี่ยนอารมณ์ ลองไปสัมผัสชีวิตพระธุดงค์ที่เขา สมัยก่อนที่เราเคยได้ยินกันมาหลวงปู่หลวงพ่อท่านไปธุดงค์ในป่าท่านทำอะไรอย่างเงี้ย นะก็จะพยายาม นะ พาพวกเราไปให้ได้ ไปป่านี้ไม่ได้ก็หาเรื่องไปป่าอื่นจนได้นะ นี่คือสิ่งที่เราจะทำพอวันสุดท้ายก็เคลียร์กุฏิทำความสะอาดที่พัก นะลาสิกขาแค่นั้นนะใครจะอยู่ต่อก็อยู่ไป นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็น ก็จะมีคือวัดวังหินเนี่ยญาติโยมไม่เคยขาดนะเข้าเข้าออกออกอยู่ทั้งวัน นะ มันความสงบไม่ได้อยู่ที่มีคนไม่มีคนหรอกอย่าบอกไม่มีคนเลยแล้วสงบไม่เกี่ยว ไม่มีคนเลยก็นั่งฟุ้งซ่านอยู่คนเดียวนั่นแหละคิดถึงคนโน้นคิดถึงคนนี้ใช่ไหม นะมันมีคนแล้วไม่มีคนอยู่ที่การสำรวมระวังของเรานะสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี่แหละระมัดระวัง นะ ถ้าเราระมัดระวังตัวเองมีสติสัมปชัญญะอยู่มันก็สงบเอง นะมันไม่ได้เกี่ยวกับคน ข้างนอกหรอกนะมันเกี่ยวกับใจเราทั้งนั้นนี่แหละ นะนี่ก็ไปฝึกตัวเอง ยืนเดินนั่งนอนให้มีสติรู้อยู่ขอแค่นั้นแหละ นะ เราอย่าห่วงเรื่อง นะเครื่องใช้ไม้สอยนะโยม คณะศรัทธาวัดวังหินนี่ ไม่เคยปล่อยให้พระอดอยากนะพระวัดวังหินนะ ไม่ใช่ไม่เคยไม่ปล่อยให้อดอยากเท่านั้นยังเหลือเฟือมากพอที่จะไปแจกจ่ายต่อที่อื่นด้วย นะ โดยเฉพาะในช่วงปีใหม่ก็จะมีโครงการออกเยี่ยมสูงอายุ นะ ติดบ้านติดเตียงผู้ป่วยคนพิการอะไรทั้งหลายผู้ยากไร้ทั้งหลายก็จะมี การนำเอาข้าวของออกไปแจกนะเครื่องสังฆทานที่นี่จะไม่ยกเข้ากุฏิเวลาโยมถวายนะ โยมถวายปุ๊บ นะเข้าเป็นของส่วนกลางทั้งหมดใครขาดอะไรไปเบิก แค่นั้นเอง นะเจ็บไข้ไม่สบายบอกกันเรามีกองทุนดูแลพระสงฆ์อยู่ นะถ้าเจ็บป่วยบอกกัน ถ้าถึงเข้าขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยที่นี่มีหมอมีพยาบาลเข้ามาทำบุญอยู่เป็นปกติ นะ อยู่ในวัดก็มีนะเพราะฉะนั้นบอกกัน นะขาดเหลืออะไรก็บอกกันแต่อย่าขนไปเต็มกุฏิ รกลุงลังไปซะเปล่าๆโดยเฉพาะพอบวชใหม่ๆบางคนญาติเยอะนะหอบจีวรมา 3-4 ไตรมาถวาย นะของใช้ของสอยบางคนถึงมาถามว่า จะยกตู้เย็นมาไว้ในกุฏิด้วยได้ไหมขนาดนั้นมาบวช15 วันนี่จะย้ายบ้านมาเลยหรือไงก็ไม่รู้ นะจะเอาตู้เย็นมาจะเอาเครื่องซักผ้ามาอะไรมันจะเยอะขนาดนั้น นะ ที่นี่ถึงว่าสบายสุดแล้วเครื่องซักผ้าของส่วนกลางก็มีให้อยากจะซักก็ซักแต่ที่จริงแล้วไม่จำเป็นหรอกซักมือ นะผ้าจีวรเราแค่ไตรเดียวเอง นะตอนเย็นจะส่งน้ำก็ซักซะตากไว้ตอนเช้ามันแห้งแล้วยิ่งหน้านี้หน้าหนาวอย่างนี้นะ ครึ่งคืนก็แห้งแล้วนะจะไม่ต้องมาซักเครื่องเสียเวลาเสียเปล่า นะขยี้ขยี้แป๊บเดียวก็แห้งแล้วเราไม่ได้ไปคลุกฝุ่นอะไรที่ไหนนักหนานะไม่ได้ไปสกปรกเลอะเทอะอะไรนักหนา นะอันนี้ก็ไปดูตัวเอง นะ ยินดีต้อนรับสู่วัดวังหินนะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน